สวัสดี เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้ห่างหายกันไปนานครับผมมัวแต่ ซ่อมรถไมคโครคันนี้แหละ ก็เป็นรถของผมเองครับ ก็จะ เอามาขายครับเพราะว่ามันอยู่บ้านไม่ได้ใช้งานครับนานแล้วแหละ พวกสายพวกนี้ผมก็ไล่เปลี่ยนหมด สายด้านบนด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสายไล่ไปปิ้งครับให้ครบ เดินระบบให้มันครบ ส่วนซีลกระบอกผมก็ไล่เปลี่ยนนะ ด้านบน ตัวบนก็เปลี่ยน ตัวล่างก็เปลี่ยนแต่อันนี้มัน ยังไม่ยังไม่รีครับ ผมก็ หามาเลยเป็นอาทิตย์ครับอยู่กับรถคันนี้เลย ซ่อม จนเสร็จครับ ยังไม่เสร็จดีหรอกครับก็เดี๋ยวเช็คพวกระบบไฟ อีกนิดหน่อย มาดูช่วงล่างครับ มันอยู่บ้านมันไม่ได้ใช้งานครับ เอาไว้ทิ้งไว้เฉยก็เลยจะแบ่งๆให้ เอฟ ซี ใช้ไปเอาไปใช้ครับ ราคาแสนกว่าบาทครับ เป็นเครื่องยันมาสามสูบนะครับ ปั๊มโซล่าผมเช็คให้ใหม่แล้วครับ ผมเอาปั๊มมันจอดนานครับเอาปั๊มมาเช็คก็หมดแปดพันกว่าบาท แล้วก็เครื่องตัวนี้มี เทอร์โบด้วยเห็นไหม มีเทอร์โบครับเทอร์โบติดรถมาเลยครับ เช็คปั๊มเช็คหัวฉีดเรียบร้อย ส่วนปั๊มนี่เป็น ปั๊มเฟืองครับ รถรุ่นนี้จะเป็นปั๊มเฟืองเห็นไหมข้างในนู้น ปั๊มเฟือง สามก้อนครับ ถ้าเทียบเท่ากับรุ่นนี้ก็จะเหมือนพวก Mark Two ครับ Mark Two Mark Three ประมาณนี้นะมั้งรุ่นนี้นะมั้ง นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ช่วงล่างครับ ก็เอาไปใช้งาน อีกยาวๆครับไม่ใช่ในสวน ช่วงล่างไม่ทำหรอกถ้าเกิดเอาไว้ใช้ในสวน กับบ้านอย่างนี้ครับ โซ่เซอร์เฟรมหนาดีครับ พอได้ครับ ตอนไปซื้อมา อู้ สามแสนกว่าครับ มันเป็นเก่าญี่ปุ่นนะเนาะรุ่นนี้เนาะ ขอคือแน่นดีหมดครับ บุ้งกีนี่เอาลูกใหม่ให้ แล้วก็มีลายแยกให้ด้วยครับ เห็นไหมแถมลายแยกไปด้วยหัวแยก แถมไปให้หนึ่งหัว ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ลองนานครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง เดินสายเสร็จ ให้เรียบร้อยแล้วก็ มันมีสายสอง สี่เส้นตรงนี้ จากนี้มานี่ จากนี่ไปนู่น มันต้องเปลี่ยนใหม่ครับ จากนี่มาหาตัวแขนครับ หนึ่งเส้นแล้วก็ ประมาณหกเส้นครับ จากนี่มานี่ ผม ลองกดดูแตกจวกเลย ก็เลยจะ ทำใหม่ครับ เมื่อกี้ได้ลูกใหม่ไปครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปหาดูบูทครับ มาใส่ให้บูทด้านข้าง สี่ตัว มันเป็น บุ้งกีรุ่นใหม่ ส่วนบูมอาร์มสวยดีครับ สวยเลย ไปดูข้างบนดีกว่าเนาะ ด้านบนก็ ไม่มีอะไรครับ มี แค่ค่าน้ำมันที่ผมสลับสายครับนิดหน่อย สลับสายมันเป็น control โคมัสุครับ ผมก็เลยสลับให้มันเป็นกัวเบ ส่วนด้านในก็มีแต่ mechanic ครับ มีแต่ลูกหมาก รุ่นนี้จะเป็นลูกหมากใช่ไหม ลูกหมาก เป็นลูกหมากครับ เต่ากระต่ายมีนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู อันนี้เต่า กระต่ายกดลง เต่ากระต่ายครับ แล้วก็ เหลือเกจความร้อนครับ ผมเปลี่ยนให้ แล้วก็เช็คระบบไฟแล้วก็ ล้างเปลี่ยนกรองน้ำมันไฮดรอลิกครับนิดๆหน่อยๆ เผื่อ เอฟ ซี สนใจครับ รถอยู่ บ้านผมเลย อยากแวะเข้ามาดูก็มาดูได้ อยู่บ้านแฟนผม ดูเดิมไม่เดิมเนาะ สลักบุ้งกียังมีลาเบลอยู่เลยครับ อันนี้ก็มีนะ แต่ว่าสีมันทับอยู่ เดิมจริงครับ ซื้อมา ก็จอดอยู่อย่างนี้ครับ เอามาใช้ งานก็แก๊กๆในสวนครับ แล้วทีนี้มัน พอพ่อเสียไปก็ไม่มีคนใช้งานครับ ผมก็ วิ่งขายแต่รถ ก็เลยจอดไม่นานก็เลยเอาออกมาขยับทีนึงก็เลยซ้ายแตกซ้ายอะไร เละตุ้มเป๊ะหมดดูครับ บูชสลักนี่คือเดิมหมดเลยนะครับอันนี้เมื่อวานผมไปลอง มันฟาดกิ่งไม้ มีทั้งลายแยกบูชมาก็เดิมไหมมีลาเบลพร้อม เดิมครับ เดิมติดรถ บุ้งกีเดิมทั้งหมดครับเออแม่บุ้งกีก็บอกเดิมทั้งหมด บูมอาร์มก็สวย ไม่มี ร้าวครับ คอแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผม ทำเสร็จ ฝาพวกนี้มีครบหมดนะแล้วผมทำเสร็จทำอะไรผมมาถ่ายคลิปไปดูอีกรอบหนึ่ง ก็เลย เอฟ ซี ไหนสนใจครับก็มารีวิวให้ดูมีงบแสนหน่อยๆ เดี๋ยวแสนเท่าไหร่นะผมลงไปที่ชื่อคลิปผมมอเตอร์สมองสวิวผมเช็คให้หมดแหละครับน้ำมันตัวดงตัวเดิน ผมเช็คให้ใหม่หมด ให้เสียไปใช้กันแบ่งๆกันไปใช้ครับ แต่นี่นี่ มีรอยแตกมาตั้งแต่เขามั้งถ้าพ่อผมจำไม่ผิดนะ รอยเชื่อมครับ เลยเอาไว้ก็ มันสึกหรอครับเวลาซ่อม maintenance ทีนึงหมดเยอะมันไม่เหมือน คนเรามันไม่ได้มันไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะพอไม่ค่อยได้ใช้งานเวลามันเสียทีนึงแล้วเวลาเราจะออกมาใช้ทีนึงก็ หมดเยอะซ่อมซีลซ่อมอะไรให้แบ่ง F ให้ เอฟ ซี ไปใช้ดีกว่า ประมาณนี้ เครื่องเราดูไปแล้ว control ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะลองหาฝาครอบของลูกยางครับของ พี ซี รุ่นห้าของมาสุ พี ซี พวกร้อยยี่ร้อยสองร้อยมั้ง ใส่ด้วยกันได้อยู่เนาะ เนี่ยฝาครอบเนี่ย ของเดิมมันไม่มีขายนะครับมันเปื่อยไปแล้ว อันนี้ลายแยก สไลด์คอเต่ากระต่ายกดอันนี้ใบดันหน้าคันเร่ง เดินหน้าถอยหลังผมลองเมื่อวานนี้ก็โอเคครับ ใบดันหน้าก็ ยังได้อยู่เนาะระดับนี้เนาะไม่มีเบี้ยวนะครับ แสนกว่าบาทนะเนาะ เอฟ ซี มันก็จะประมาณนี้สภาพแต่ว่า บูชสลักเดิมทุกจุดครับ ของเดิมทุกจุด เดิมคือความหมายว่าเดิมติดรถมาครับตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนเพราะมัน เอามาก็ไม่ได้ใช้งานอะไรครับพ่อมาใช้เงินนิดหน่อยแกก็มาจอดจอดพ่อพ่อผมเสียไปมันก็ถูกทิ้งไว้เกือบหกเจ็ดปีครับ หัวอัดจระบงจระบีมีครบหมด ทุกจุด แต่นี่ผมถอดออกเดี๋ยวผมจะเอามาใส่คืน ด้านบน เดิมทุกจุดครับ ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี คนไหนอยาก เห็นคลิปการทำงานก็เดี๋ยว ผม ช่วงนี้ผมไม่มีเวลา ผมหมดเวลาแล้ว อยู่นี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วงาน ผม งานขายรถคันอื่นกองหมดเลยครับ ต้องไปทำงานขายรถคันอื่นก่อน เดี๋ยว มีเวลาว่าง แล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงครับ หลังจากที่ เช็คระบบไฟส่องสว่างให้เรียบร้อย ฝาครอบนี้เดี๋ยวผมก็จะ มาแปะใหม่ครับ หาชิ้นใหม่มาใส่ให้ ชิ้นเดิมมันมันมีครับมันผุ ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ ลากันไปก่อนกับเจ้า Mark ทู ไม่ใช่ที ไม่ใช่ Mark ทู เอส เค ศูนย์สองเจ็ด ครับ เครื่องสามสูบ ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย